ตอนนี้ก็เป็นช่วง sound check นะครับ sound check นันทวันหน่วยD559นะครับ วันนี้เรามาเข้าข้างหลังบ้างครับ เข้าประตูหลัง โอ้โห ฟังจากข้างหลังนี่สะเทือนเลยครับ